Product ที่พิสูจน์ตัวเองทำด้วยหัวใจและความรัก เมี่ยงคำครัวแม่เอื้อเป็นอาหารสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คือจากตำนานเรื่องเมี่ยงคำเนี่ยสมัยก่อนก็เป็นอาหารว่างสำหรับคนในวัง เป็นของภาคกลางสมัยรัชกาลที่หก ก็รักษาวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของอาหารไทยนะคะ เป็นอาหารโบราณที่มีตำนาน เมี่ยงหนึ่งคำนะคะ สามารถให้คุณค่าทางโภชนาการทางด้านสารอาหารครบห้าหมู่เลย แรงบันดาลใจก็มาจากลูกชายค่ะ เขาอยากทานเมี่ยงคำอะค่ะ ก็เลยลองผิดลองถูกทำให้ลูกทาน ลองเคี่ยวแบบสูตรตัวเอง อร่อยแบบแบบฉบับตัวเอง ทำให้ลูกทานแล้ว เราก็เอาไปให้เพื่อนร่วมงานทาน พอเพื่อนที่ทำงานบอกว่าน่าจะทำขาย นี่ค่ะ ทั้งจุดประกายตรงนี้ด้วย ก็เลยลองทำขายบน Facebook อะค่ะ ก็คือลองโพสต์เล่นๆ สินค้าเราตอบรับดีค่ะ ลูกค้าก็จะบอกกันปากต่อปาก ก็คือสินค้าเราดี วัตถุดิบเราดีที่เราเอาจากท้องถิ่น ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าน้ำเมี่ยงคำอร่อย หลังจากที่ปากต่อปากแล้วเราก็ไปฝากร้านด้วย แล้วก็พอดีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเขามาเจอที่ร้าน ปกติเขาจะไปซื้อที่ภาคกลางหรือที่เชียงคานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาเจอตรงนี้เขาก็เลยเชิญชวนเข้าสินค้าโอท็อปของอำเภอ ปัญหาอุปสรรคก็คือว่าการทำเมี่ยงคำแรกๆ รู้สึกว่าขาดทุนไม่ได้ทำบัญชีไว้ มีแต่ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปค่ะ เงินไม่เหลือค่ะประมาณนี้เราก็เลยเข้าร่วมอบรมโครงการของ NEC DIPROM ก็ได้ในส่วนที่การทำบัญชีออนไลน์ การทำสวอตจุดอ่อนจุดแข็ง การเพิ่มโอกาสของธุรกิจว่าเราเจอปัญหาอะไร ก็เริ่มเขียนบัญชีค่ะ จะทำบัญชีโดยที่ศูนย์ภาคห้าก็ส่งที่ปรึกษามาช่วย ช่วยจัดทำบัญชีต้นทุนต่อหน่วยนะคะ ของเมี่ยงคำ เราก็ได้รู้เลยว่าต่อไปเราจะต้องทำทุกอย่าง จดไว้ทุกอย่าง เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้จดค่ะ ไม่ได้จดเราก็เลยรู้สึกว่าเราขาดทุน แต่ที่ควบคุมไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็ในเรื่องของวัตถุดิบนี่ค่ะ มีขึ้นมีลง ก็มันมันแฝงเนาะ เพราะว่าเราคิดแต่ต้นทุนวัตถุดิบ ส่วนค่าแรงเราก็ไม่ได้คิด ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้คิดเลย พอที่ปรึกษาเข้ามามาช่วยตรงนี้ เราก็เห็นเห็นการประกอบการจริงของเราว่า เออ เราขาดทุนนะ อะไรเงี้ย อนาคตก็คือเราจะปรับราคาสินค้าเพื่อให้เราอยู่ได้ เมี่ยงคำครัวแม่เอื้อ สามารถทำให้ธุรกิจยั่งยืนได้ ตามหลักอุตสาหกรรมดีอยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ทำงานด้วยหัวและใจ เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จสี่มิติ ธุรกิจของเราโตได้ โตไว โตไกล และโตยั่งยืน ไปพร้อมกับชุมชน เราสนับสนุนรายได้ และกระจายรายได้สู่ชุมชน ทำให้ชุมชนเติบโตไปพร้อมกับเราค่ะ เมี่ยงคำครัวแม่เอื้อก็ได้เครือข่ายจากชุมชนท้องถิ่นก็คือได้ใบชะพูจากสวนที่ปลอดสารพิษ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วก็เราสร้างรายได้ให้คนในชุมชนโดยจ้างแรงงานไปออกบูธในงานโอท็อปต่างๆ เมี่ยงคำครัวแม่เอื้อนะคะ มีช่องทางการจำหน่ายที่บน Facebook แล้วก็เพจนะคะ ชื่อเมี่ยงคำครัวแม่เอื้อค่ะ ไอ ดี ไลน์ คือเมี่ยงคำแม่เอื้อค่ะ สินค้าแข็งแรงเพียงพอ ตลาดจะยอมรับความช่วยเหลือจะเข้าถึงปากต่อปากเป็นการตลาดที่ยั่งยืน A little bit บิดอีกนิด พลิกมุมมอง